สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ Warzone วันนี้ผมมาเล่น Handcam ต่อจอยให้ดู หลังจากที่ผมแอบฝึกฝนมาประมาณอ่าสองอาทิตย์ได้ น่าจะนะ เออ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้คือจอย เอ็กซ์ สี่ ของ GameSir ครับ แต่เผอิญมันต่อ iOS ไม่ได้ ผมก็ไม่รู้ทำยังไงนะ ที่ผมต้องเลือกจอยแบบนี้เพราะว่ามันสามารถติดพัดลมได้ แต่เผอิญมันต่อไม่ได้เนี่ยไม่รู้ทำยังไง ผมก็เลยมีอีกจอยหนึ่งครับ แท้แดดูชื่อรุ่นอะไรวะ บี เอส พี ดี สาม นี่เห็นไหม อันนี้คือจอยเคยซื้อมานานแล้วมาเล่นเกมปังย่ามั้ง แต่มี delay แล้วพอเล่นอ่า Warzone มันมีปัญหา นี่เลยที่เจอเลยครับ หลังจากอัปเดต patch ไอ บี Black Ops หกเนี่ยหนึ่งเลยคือยิงแล้วไหล อ่า อันนี้โอ้โหเซ็งอ่ะ ยิงยิงตกตกตึกเงี้ย มันใช่เหรอ แล้วสองคือ delay ตอนขึ้น scope แล้วยิง โอ้โห อันนี้ก็เป็นปัญหาอะไร ขึ้น scope ปุ๊บ กดยิงยิงไม่ติดต้องรอสักพักหนึ่ง ส่วนข้อสามนี้แย่สุดเลย หยุดยิงเอง โอ้โห ตอนบวกกันแล้ว เจออย่างนี้ไม่ไหวอะสู้ใครไม่ได้ ก็เลยต้องหัดใช้จอยนี่ก็เลยเอาจอตัวนี้มาเล่น นี่ที่เห็นเจาะรูนี่ระบายความร้อนเองนะครับ เพราะทุกคนก็ทราบดีว่าเกมที่เราเล่นนี่มันร้อนมาก ใช่ไหม มันก็ต้องหาวิธีอย่างนี้แหละ ประดิษฐ์ประดอยเอานะทดลองเล่นแต่ถือว่าจอตัวนี้ก็ดีนะเข้าท่าอยู่ เยี่ยม ผมเชื่อมต่อแล้วเชื่อมต่อยังวะ โอ้ยเกมก็โหลดนานเกิน ส่วนจอยนี้ เอ่อ เห็นเมืองนอกเขาต่อได้นะเขามีวิธีกดอยู่เนี่ย กดตัวปุ่มตัวเนี้ยกับปุ่ม B กดค้างมันขึ้น boom mode เนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นไฟ boom mode แต่ไม่ขึ้น มันปิดเครื่องไปเลยผมก็ไม่รู้ทำไง โอ้จอยก็เท่ ตัวติดพัดลมได้โคตรโคตรเท่อะแล้วคิดดูมันระบายความร้อนได้ดีมากเลย แต่เล่นกับพวก Android นี่พลิ้วเลยนะ ติด ติดอะไรนะ เชื่อมต่อง่าย แต่ iOS นี่น่ามีปัญหาอยู่ โอ้เกมมาโหลดนานเกิน พี่จ๋าอีโหลดไหม นี่เรากลับ เรากลับเข้ามาในเกมแล้วครับ มันโหลดแพทช้า เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนเครื่องกัน เสียดายเล่นไม่ไล่นี่เครื่องนี้จำปรับแสงกันสวย เอ๊ะเชื่อมยังวะ เดี๋ยวผมเช็คก่อน อ่าโอเค เชื่อมแล้ว มีใครออนอ๋อนี่ ช่องจัดนูครับ เป็นช่องที่เปลี่ยนชื่อบ่อยที่สุดมั้ง แซวน้องแซวน้อง นี่หูฟังที่ผมใช้นะครับโอนิคุมะ ที ยี่สิบ นี่ตัวนี้มี อะไรนะโหมด game mode เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ทเวฟ เทเด นี่มันมี เชื่อมแล้วมันมี game mode ครับหูฟังฝั่งขวาครับ กดสามที อ่าได้ยินเสียงแล้วใช่ไหม game mode นี่มันจะ delay น้อยมาก เยี่ยม อ่าเดี๋ยวผมจะเล่นโชว์เลย one take one one shot โอเคครับ ไหนเออขอโซโล่แล้วกัน มาสวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบ Warzone นี่เป็นไง วันนี้ผมมา test จอย บี พี เอส สามใช่ปะลืมชื่ออีกละ บี เอส พี สามปะโป้ ดี สาม เออ อ่า ดูเป็นยังไง
Battle Royale.
ว่าจอยราคาถูก
Be advised, gas is closing in.
มันดีหรือ เปล่า
Proceed to the safe zone.
ถูกและดีมันมีจริงไหมฮะอ่ะลงเนี่ยแหละ เอาไว้ เฮ้ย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  เฮ้ยถึงแล้วอ่ะเหยื่อ เก็บปืนเก็บปืนเฮ้ย
Eliminate all targets in the A R.
นี่แน่ไอ้ไอ้หนวด แกโดนฉันซะ ตกสำรวจเพื่อน ปิ้วนี่ <laughs> โดนขวาน ขวานซิ่งนี่แน่ ขวานซิ่ง หมากัดซะนี่ ไอ้หนุ่มแว่นดำแอบเก็บความในใจ ไว้ภายในแว่นในแบนสีดำ บางครั้งก็งงๆนะแบบกดมั่วซั่วอย่างเงี้ย ประจำ ไปเราไปดูต่อเป็นยังไง อ๋อไม่ค่อยถนัดกันนะดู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  เออ ไปเป็นลากขาหัวเลยดีกว่า ตาเกมจะจบไงผมก็จะเอาคลิปนี้ลงแล้วนะ นี่ชวบนี่ลงสวย เออ ถ้าเป็นแต่ก่อนนี่เบิ้ลลมไม่ได้นะ โชคดีที่มันแก้ ไหน ไอ้หนู อยู่ไหนเฮ้ย เฮ้ย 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 มันเก่งเกินไปมุ้ย เอ้ยมุ้ยโอ้ใจร้ายมาจำชื่อก่อน อะไรวะ เอาอ่านไม่ทัน ไอ้ด็อกด็อกเนี่ยตัวท้าย
The Gulag is your last chance. Fight to earn redeployment.
อ่า
Fight for your life. Almost your turn, soldier. Stand by.
เฮ้ยที่ ที่ ที่โดนเมื่อกี้นี้อ่อนให้ต่างหาก มันไม่ถนัดไง แบบมองสองจอไงโหแต่จริงๆไอ้เมื่อกี้โดนแล้ว
Earn redeployment or die trying.
มา ไอ้หนู ไอ้หนู นี่แหละ เฮ้ย ปิ้ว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 
Enemy eliminated. Prepare for redeployment.
ไป อ่า airport airport ที่ไม่ได้แปลว่านมข้นนะ มันคือสนามเครื่องบิน สนามเครื่องบิน เฮ้ย เฮ้ย นี่ ระเบิดนี่เจ้า เฮ้ย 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 เออ เก็บ ปืนนี้แรงนะ แต่ว่ามันช้า เอ๊ะ บันตี้ เอ้ย ไม่บันตี้ ไม่เก็บ ไม่เก็บ เอ้ย สไนเอ้ย ซีเก้า เอา ซีเก้าก่อน เออ นี่ ซีเก้า balance สุดแล้ว
Enemy dropping into the A O.
อ่ะ ไหน ไอ้หนู นี่อะ ปิ้ว เฮ้ย โดน ปิ้ว เฮ้ย หลบอะ หลบ เฮ้ย ไอ้นี่หลบเก่ง ไอ้ แกคิดว่า แกจะหลบจนพ้นเหรอ นี่ ความตายกำลังจะไปหาแกแล้วเพื่อน เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย เอา หยิบปืน <laughs> กดผิด เอา เอาไป เป็นยังไงล่ะ ฝึกจอยสองอาทิตย์ รุ่งไหมเนี่ย ขอโทษ แต่เมื่อกี้ไอ้นั่นที่มันฆ่าเรามันเป็นคนเนี่ย มันน่าจะอันตราย สงสัยเกมนี้จบไม่สวย อ่ะ ตามมีตามเกิดแล้วนะ เร นี่ปืนอะไรวะ อ่ะ มองผิด เฮ้ย
Enemy dropping into the A O.
ไหนไอ้หนู มาลองไฟแล้วหนู พี่โหดนะ อ่ะ ไปไหนวะ อ่ะ นี่แน่ นี่แน่ เออ ที่มีปัญหาคือตอนเนี้ย เห็นไหม พอชักแม็กปุ๊บ วิ่งปุ๊บมันหยุดชักเลย เนี่ย เห็นไหม ยังสิบสองเหมือนเดิมเลย เอาใหม่ เอาใหม่ ต้องอยู่เฉยๆ เพราะผมตั้งแบบปุ่มเวลากดวิ่งปุ๊บอะ แล้วมันจะวิ่งเลย มันจะยก เขาเรียกว่าวิ่ง เชิงกลยุทธ์ เออ อ่ะ เฮ้ย นี่แน่ไอ้หนู แต่พอวิ่งปุ๊บ เออไม่วิ่งสิ วิ่งมันก็หยุดชัก อ่าเก็บของ ไอ้ปืนอะไรวะโอ้ เอส พี ดี ขับรถก็ ยากนะ ถ้าปรับตัวพักใหญ่เลย ไปวิ่งไป จะมีโอ้มีเงินห้าพันโคตรกระจอกงอกง่อยเลยอี ขยับปิด ขึ้นอะไรวะ
Enemy dropping into the A O.
เฮ้ยมีคนบนฟ้ามาเดี๋ยว ไหนล่ะคนบนฟ้านี่ไง ไปขับรถไปหา นี่วะ อ่าฉันเห็นกันแล้วเพื่อนเดี๋ยวก่อน ทอดอทอดอ สละรถเอาไว้ไป อ่ะ นี่ไงนี่ไงเจ้าบอทงี่เง่า ฉันเก่งกับพวกแกอยู่แล้ว เออไม่ใช่ไม่ใช่หลัน ผมมีเสียงมอไซค์ด้วย นี่แถวนี้บ้านรถซิ่ง <laughs> บ้านรถซิ่ง
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
ว่าเจอไอ้นั่นว่ะ มันเก่ง <laughs> สู้ไม่ได้ แต่จริงพอมาเล่นจอยนานๆอ่ะกลับไปเล่น เล่นอะไรนะทัดเฉยๆอ่ะเล่นไม่ได้งง มันอยู่ระหว่างปรับตัวแล้ววิ่งไปที่เดิมทำไมเนี่ย ไปกัน เดี๋ยวเรา airdrop กัน ชาวไว้เอ้ยมีเสียงคน ได้ได้ใช่เหรอ เอ้ยยังไง แค่เอออ่ะมัวแล้ว เอ้ย อ่ะไม่ชักมักนี่หว่าขอโทษโอ้โห เนี่ยพอจะวิ่ง
Gas is closing in.
แล้วไม่มีปัญหาเอ้ยแจ็ค แจ็คฆ่ายักษ์ปะเนี่ย ไอ้แจ็คไปเลย เดินทางต่อ เอ๊ะเมื่อกี้ไอ้นี่ยังวะ โอเคเราต้องเช็คลูก บางครั้งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ชักแม็ก เฉพาะจังหวะบู๊ยิงหมดไงโอ้ ปัญหาเกิด เอ เค คลิปนี้จะพยายามไม่ตัดนะ ให้ดูไปเรื่อยๆ พอพอดูสภาพแล้วหน้าจบไม่สวย <laughs> โอ้ยเอ้ยเอ้ยเก็บเก็บเออ เฮ้ยมารถมาแล้ว เห็นไหม เห็นแมปไหม มันมาเอาผมแล้ว อ่ะ รีบจบคลิปนี้ซะ ฉันจะไปฆ่าแก อ่าตรงนี้ เฮ้ยยังไงยังไงเฮ้ยเห็นแล้ว นี่แหละไอ้หนู อาอยากถามว่าอาจะได้ตุ๊กตาไหม นี่ไง เฮ้ยไม่ใช่นี่ว่าเดี๋ยวแดงๆอยู่เลย แสดงว่าไอ้นี่เอาเรื่อง ไอ้นี่ไง นี่แน่คนเหรอ ชื่ออย่างนี้คน สนิทเลยนี่แอบเก็บความในใจ เฮ้ยไอ้บอทเฮ้ยไปก่อน
Most wanted target eliminated.
นี่เรา เวลารู้ว่าเป็นคนเราต้องทำอย่างนี้
Airdrop reward is inbound.
finish มัน ให้มันคาน ไอ้บอทหยุด เอาเรื่อง นี่อ่ะ อืมเอาเรื่องกันตอนนี้อ่ะเอาเป็นแม็กนะครับ เนี่ยพอเนี่ยพอเครื่องเริ่มร้อนเริ่มกระตุกเลยถ้าอัดถ้าไม่อัดคลิปก็ก็ยังร้อนนะคิดดู อัดคลิปก็ยิ่งร้อนเลยถึงบอกว่า เอาแค่คลิปเดียวพอ จบยังไงก็ช่าง เนี่ยเริ่มกระตุกกระตุกแล้ว อืม แล้ว airdrop เมื่อไหร่จะมาวะเนี่ย ลากขาหัวกันเอ๊บันไตไปเลย ฉันจะไปล่า แก
Bounty targets are up. Get after them.
เฮ้ยเสียงคน บนฟ้าไหนวะ เออรู้สึกอามาใหม่นี่เสียงเสียงลมฟังเริ่มฟังรู้เรื่องขึ้นนะ แต่ก่อนนี่ฟังไม่รู้เรื่องเลย ไอ้อย่าเพิ่ง มานี่แน่ หนีเหรอไอ้หนู กันหนีฉันละไอ้หนู เออบอทเยอะก็ ทำให้เรารู้สึกเก่งนะ <laughs> เนี่ยอีกแล้วโอ้ยอ่ะต้องยืน เดี๋ยวหน้าสิวหน้าขวาน โดนอย่างเงี้ย ตลอด เปลี่ยนแบ็คไม่ได้มาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเอากดผิด อ่านี่ <coughs> เลยเอ๊ะ ทางไหนดีวะเอ๊ะ ฉันเลือกทางไหนดี ไอหัวแดงหรือไอหัวเหลืองอ่ะเอ้ยไอหัวแดงน่าจะเอาเรื่องนี้ ไป ตามล่าไอหัวแดง นี่ airdrop ยังไม่เก็บเลยเนี่ย อันนี้มันออกได้ป่าวะ โอ้ยสรรหาทาง อ่าทางนี้แวบ อ่ะไอหัวเหลืองก็ได้วะ ไอ้ไอ้ดอกอัพดินี่แน่ นี่เอา
Friendly loadout drop on the way.
แวบเอ้ยเอ้ยไอ้นี่คนปะวะโอ้ไอ้บอทโด แกทำ ฉันหลอน
All bounty targets are K I A. Well done.
อ๋อไปก่อน
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
เอาพับปืนไงวะเออนี่ ลืม อ่าเนี่ยนี่ไง เอาปืนอะไรดีวะ เออนี่นี่นี่จะเล่นปืนนี้ แค่แน่นี่ปืนใหม่นะ เอาเอาเก็บอันไหนวะ เอาไม่ใช่อันนี้ อ่านั่นแหละเพื่อน อ่า
Gas is closing in.
ไป นี่ปืนสาย สายซิ่งมันชื่อปืนอะไรก่อนจำชื่อไม่ได้ละ ปืนใหม่อ่ะได้จาก อาร์ พี อ่ะ ไปเดินมาเฮ้ยที่บิ๊กบิ๊กบันตี้อยู่ข้างหน้านี่หว่า บิ๊กบันตี้ของฉันว้าฮ่าฮ่า อยู่ข้างบนนะอ่ะอันนี้บิ๊กบันตี้มา ไอคนไหนนะที่มันเก่งกาจ ฉันจะไปฆ่ามัน เก็บของเพิ่มมัน ยังจะเก็บของเพิ่มอีกแวะตลอดทาง ป่ะเพื่อให้เกมมันจบไวครับเราจอกไล่ล่า ไอ้หัวเหลืองนี่ข้างหน้ายิงกันเว้ย เอ๊ะข้างหน้า เตรียมตัว
Enemy dropping into the A O.
อยู่ข้างบนเหรอวะ อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนไอ้เบาๆจะเบาๆทำไม มันไม่ดีหรอก ใช่ปะ เบาๆ เสียงเท่าไหร่ ไหนวะ จะมาล่าเขากลัวเขาอีกวะโท เอ้ย ยู เอ วี ไปเลยนะ
Need recon overhead.
อันแน
An enemy squad is hunting you.
่
Stay sharp.
อยู่ข้างบนแน่เลยไม่ไหวแล้วกัน ฉันจะขึ้นไปขอหาแกเอง ไอ้หนู เสียงเริ่ม อีกบันตี้เหรอ เอ๊ะตรงไหนวะ มาดูมันยิงกันอ่าไอ้นี่แหละผู้รอดใช่ไหม ผู้รอดเอ้ยนี่แหละผู้รอดไอ้นี่ไงดีอยู่แล้ว ตีแดงนี่ ไอ้นี่ อะไรที่มันฆ่า
All bounty targets are K I A.
ฉัน
Well done.
ซินแทนด็อกอะไรวะเออช่างมันไป อย่าล้างแค้นสมใจ <laughs> ไอ้ดูแล้วเอาแกวปืนมาให้ฉันเพื่อน ไอ้ปืนอะไรวะมามาฮะเอาปืนแกมาให้ฉัน เฮ้ยมาแล้วใครวะ อ๋อเห็นไหม ไม่แน่ไอ้หนูไอ้หนู อย่ามาห้ามกับพี่ไอ้น้องไอ้หนู ชักแม็กกัน ใช้ไปเลยเดี๋ยวมันกดใช้นี่ไม่ได้ต้องใช้นิ้ว แล้วเก็บจรวดเฮ้ยเฮ้ยนะนะ ไอ้ลอสซิ่งเหรอ
Dropping into the A O.
ใช้ปืนนี้ยิงมัน ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อน เฮ้ยลบมา เอาเอากดดิเอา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 
Get to the new safe.
แกไม่เข็ดกับฉันเหรอฮะไอ้หนู รู้ว่าสู้ไม่ได้ก็ยังจะมา นะไม่เข้าใจคนพวกนี้
Supply crates are restocked. Advise you to load up now.
แกจำชื่อฉันไว้ ช่องฉันไปดูซะ เพราะแกจะได้ลงช่องฉันแล้วเพื่อน <laughs> เฮ้ยไอ้หนูเฮ้ยมานี่ ปืนยิงมาเลยนี่ล่ะอ๋อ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  เอ็นคอมเอง
Gas is closing in.
อุ้ยคนเต็มข้างล่างเลยเว้ย เขาทำอะไรกันเอ้ยเน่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  นี่เขายิงกันใช่ไหม ไหนวะ หาบึ้มบ้านไปก่อนไป เมื่อกี้เอาของฟรีอ่ะ ไหนวะ ยู เอ วี เอาอยู่ตรงไหนวะ เป็นคนขี้ลืมเนี่ย เอาเอาเออ เปิด ยู เอ วี ไปเลยนี่แน่เฮ้ยโดนด้วย <laughs> เฮ้ยโดนว่ะโดนเพื่อน โอ้ยแหลกจังวะ ไปก่อนไปก่อน แต่ที่แน่ไอตัวอันตรายตายแล้วสบายแล้ว แต่มันอาจจะมีตัวที่อันตรายกว่านั้นก็ได้ ฉันไง <laughs> ไอ้บ้า วันเริ่มแหลกแล้วอัดอัดวิดีโอไปด้วยนี่แหลกเลยนะ
Solid work evading the enemy. You're clear for now.
แต่ฉันจะจบสงครามนี่เอง เป็นไอ้นี่เลยอะไรนะ แจงคูดแจงคูด <laughs> จะเป็นแจ็คแฟนฉัน <laughs> ไป ไอเสียงวิ่งข้าง เอ้ย คนมันฟ้า ปืนมันใส่จังวะ อี ปืนไม่ได้เรื่องเลยไม่น่าเก็บของไอ้นั่นมาเลย ต้องมายืนเฉยๆแล้ว reload อะ วิ่ง reload ไม่ได้ป่ะฉันจะไปทำให้แก ไม่ต้องเจ็บปวดทรมานเก็บของอีก เฮ้ยเฮ้ยวง ทับปืนนะเฮ้ยข้างบนวะ
Gas is closing in. Get to the new safe zone. Gulag's closed until further notice.
ไปแล้วจ้าพี่จ๋า ไอ้บิ๊กบันตี้ อะไรวะ เอา เก็บบิ๊กบันตี้ เป็นคนโลเลไม่ยิงให้มันจบจบ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว นี่แน่ไอตัวอันตราย แอบก่อนแอบก่อน
Gas is closing in.
แอบแอบแอบ แกทำฉันหวาดกลัว เฮ้ยเปลี่ยนแม็กกัน เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมาดิ เฮ้ยมาได้ไงเพื่อน อืม บางครั้งบอทมันก็เก่งกันนะ เฮ้ยอย่าเพิ่ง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  โอ้ยบอกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนี่แอะ แตก
Less than ten were still standing.
แตก เลย อี ดู
Defeat is only a mindset. Shake it off and keep pushing. Four remaining.
โอ้โห อ่ะ โอเคครับ ก็เป็นไปตามนี้นะฮะ เดี๋ยวรอบหน้ามาให้ดูใหม่ ก็ต้องขอตัวล่ำลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย